อือหือ
แม่ตัดคอไก่ไปมาเย็บไปคอไก่
เหยียบคอไก่แล้ว ถึงปะ
อืม
นี่พอดีเป๊ะเลยอืม
ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
จะมาตัดขา
ยกตรงๆขึ้นไปเลย
ลองชิมเนื้อ ยกอื้อหืออื้อหือไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อย่า
ห้าม
ตัด
เพิ่งเดี๋ยวมันโค่นนะ
ยกศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโค่นแล้วเสียเลย
อ่าหนีหนีก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อ่าเลยพี่ใหญ่ตัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยก
พี่อลินอย่าเพิ่งเลยพี่อลินเอายกออกเหรออ่ะ
ต้องยกต้องยก
ลองดูก่อน
แม่แม่เอานี้ก่อน
คอหักแม่ใหญ่มันตัดคอ
แม่พยุงตรงนี้ไว้หน่อย
เพราะไข่ต่อใหม่อะเนี่ย
แม่จะพยุงตรงนี้ไว้ให้พ่อก่อน
ติดขวด
หัวไม่ออก
โอ้ยหัวจะหลุด
ไม่ได้ ต้องยกไปทั้งกำไอ้นี่หรือไง
อ่ะยกยกขวดไว้พ่อเลยตอนแล้ว
ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวขวดแตกนะ
รอบที่สี่นะครับ
เดี๋ยวทดสอบเขาเนี่ยอันนี้น่ากลิ่นแรงหน่อยน่าจะ
อืม
ไหม้ไม่ไหม้รู้วะ
โอ้มัน
แตกเฮ้ยมันก็
เฮ้ยมันก็ดีอยู่
เออ
สวยเลยอะโอ้โห
มันไม่ออกเลย ขวดยังไม่ออกจาก
เอาเอาไว้นั่นมาหมุนๆหน่อย
คอเลย เอาอะไรหมุน ฮะ
ผ้าไง
อ่ะ
เป็นไงแม่ว่ารู้สึกไหม
อันนี้ครอบผ้าอยู่จับได้ไหม
เอาออกแล้ว
อืมร้อน
โอ้โหพริกไทยอยู่ใต้ท้อง
เครื่องเทศออกหมดแล้ว มาลองเฉือนกันละ
จบ
สุก
หอมมาก
หอมข้างในหอมข้างใน
เออหอมมากเลยอะ